สวัสดีค่ะแอลม่อน - โปรเกรส
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานกับสยามแล้วก็เทค
อ๋อ
อุ้ยบอกเลยว่าวันนี้คือ joy กับงานมากแล้วก็ผมชอบตัวมอนชิชิมาก
ใช่
ใช่แล้วก็แบบเป็นการที่แบบ ผมอยากมามากเพราะว่าแบบมีมอนชิชิ มันแบบมันน่ารักใช่
เออ เออ ว่าล่ะคะ
ผมก็ชอบมากเพราะว่าหนึ่งในความฝันของผมเลยคืออยากเป็นเจ้าของโรงงานผลิตตุ๊กตาครับ
<laughs>
รู้สึกว่ามีตุ๊กตาเยอะๆเต็มบ้านแล้วมันรู้สึกว่าน่ารักดี
เอออย่างนี้เราต้องแต่งแบบนี้เลยป่ะแบบ display แบบนี้เลยไหม
จริงๆจากตุ๊กตาที่แฟนคลับเอาให้นะฮะก็น่าจะประมาณ
เหรอ
ก็สามารถทำได้ อ่ะแล้วเราชอบ character ไหนที่สุด
ชอบ character ไหนที่สุดหรอ มัน Care Bear ละกัน
อ่า
เออ
ชื่อต้นว่า Care Bear มันก็แคร์อยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า ซีเสิร์ฟเลย
อันนี้อ่ะแล้วอันนั้นล่ะขึ้นต้นด้วยม่อนมันก็เลยชอบอยู่แล้ว
ผมชอบ ไม่ใช่ชอบมอนชิชิอยู่แล้วเป็นแบบเป็นลิงไง
อ๋อ
มันคล้ายๆผม
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหม
ไม่เอาไม่เป็นลูกชิ้นแล้วเหรอ
อ๋อมันมีผมแล้วไงพี่ใช่ไหมครับ
อ๋อ เขามีผมแล้วก็เลยเป็นม่อนชีชี
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเหมือนไหมคะเขาเหมือนไหม
เหมือนนะครับ
คือผมว่าถ้าผมมีหางนี่ได้เลย ไม่ใช่มอนชิชินะหงอคง
เออแล้วอันนี้เขาน่ารักเหมือน Care Bear ไหมเอาว่าน่ารักเหมือน Care Bear ไหม
<laughs> มันไม่อ้วนนะพี่
อ่ะ พี่ถามว่าเขาน่ารักเหมือน Care Bear ไหม
ไม่เท่า หมายถึงไม่เท่า
อ๋อ
Care Bear
อ๋อ เสียใจแล้วนะเศร้ายัง อ่ะ ให้ฝากแฟนๆหน่อยสิเดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าก็เป็นแบบวาเลนไทน์แล้วเผื่อใครหาของขวัญให้เพื่อนให้คนรักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อุ้ย ก็ ถ้าอยากได้ของขวัญวันวาเลนไทน์ก็ต้อง อะไรอ่ะ
นี่เลย
ก็ต้องนี่เลย Care Bear ตัวนี้
ใช่
ตัวไหนคะ
ตัวนี้เลยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบอัดเสียงได้
อ๋อ
อัดเสียงได้ด้วยอันเนี้
อ๋อ
จริงแต่ว่าไม่รู้มีใครไปพูดอ่ะไม่รู้ไม่ได้ยินไหม
ย
มันพูดว่าอะไร
เอาเลย นี่นอกจากอัดเสียงนะมีดอกไม้
ตัว
ใช่
ด้วยให้ดอกไม้กันวัน
เออ
ต้อง
วาเลนไทน์
อ๋อ
เลือกสีได้ด้วยนะฮะอันนี้
เออ
หรือว่าจะเป็น มอนชิชิ X Hello Kitty ก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้ดีสุดเพราะว่ามันอัดเสียงได้แบบบางคนที่แบบอาจจะไม่กล้าบอกรักต่อหน้าหรือว่ายังไงก็อาจจะแบบฝากตัวนี้ไปให้เพื่อบอกรักก็ได้เพราะมันอัด
อ่าฮะ
ใช
เสียงได้
่
อ๋อค่ะอ่ะฝาก SiamCenter ด้วยของแฟนๆ
ตอนนี้ก็
ให้มาช้อปปิ้ง SiamCenter
ก็
ฝากอ่ะ
ฝากงานนะฮะ
อือหือ
Siam Center X Take Toys with All My Heart ครับ
ใช่ครับ
สำหรับว่าใครก็พาแฟนมาเดินดูของได้นะฮะ
อืม เอาง่ายๆคือไม่ คือแบบใครแบบคิดของขวัญไม่ออกวันวาเลนไทน์ก็มาซื้อที่นี่ได้เพราะว่าที่เพราะที่เนี่ยมีแบบ
ใช่ ใช่ซื้อตุ๊กตาให้กันอะไรเงี้ย
เขามาเปิดที่แรกของประเทศไทย
อ่า
อืม
อืม
เอาฝากแฟนๆเนาะให้มาช้อปปิ้ง
ใช่ก็อย่าลืมนะครับฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับเพราะว่า สำหรับใครที่อยากหาของขวัญให้คนที่เรารักหรือว่าคนที่เราแอบชอบก็ ตุ๊กตาก็เป็นอีกหนึ่งช้อยที่ดีครับ
ใช่ครับ
ค่ะ อ่าเป็นไงทั้งคู่ช่วงนี้ออกงานอีเวนต์เยอะมาก
เป็นไงทั้งคู่ ตอนนี้ก็พยายามต้องเข้ายิมแล้วก็หรือว่าออกกำลังกายบ่อยๆ เพราะว่าถ้าร่างกายเราไม่ไหวมันก็จะแบบมันก็จะอ่อมในงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แอลมอนล่ะคะ
ก็เหมือนโปรเกรสครับพยายามหา activity ทำออกกำลังกายให้มันไม่เบื่อ
อืม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยววาเลนไทน์ใกล้จะมาถึงแล้วเราสองคนมีแบบ plan จะไปทำคอนเทนต์อะไรกันบ้างหรือเปล่า
คอนเทนต์
อ๋อ
อันนี้ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
แต่คาดว่ามี
นะครับว่ามีแหละมีแหละอาจจะมีแบบกระจิกกระแจก นิดหน่อยแบบชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
จะเสิร์ฟชุดไหนชุดเล็กชุดใหญ่ จะเป็นแบบ Happy Meal เลยว่าเอาอะไรแบบนี้
เอา แบบ เฮ้ยออเดิร์ฟก็พอ
อ๋อออเดิร์ฟพอเหรอ
เครื่องเคียงพอเครื่องเคียงพอ
เออเครื่องเคียงพอเป็นแฟน
เดี๋ยวมันเยอะเกินเดี๋ยวคนที่ดูจะตายเอา
อ้าวแล้วพอหลังวาเลนไทน์ก็จะเป็น fansign เลยนะจะเสิร์ฟต่อหรือเปล่า
เฮ้ย fansign ไม่รู้เหมือนกัน
เออยังไงคะอามอน โปรเกรสบอกว่าเขาจะเสิร์ฟแบบออเดิร์ฟเราจะเสิร์ฟแบบไหน
ขอ เก็บเป็นความลับละกัน
เออ แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นแฟน fansign แล้วจะให้แฟนๆแบบอยากเจอแฟนๆแบบไหนดีกว่าไหนบอกสิอยากให้แฟนๆมาแบบพบเราด้วยการแต่งตัวแบบไหนไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวแฟนๆได้ไปซื้อ
อ่า
fansign เหรอ
ใช่แฟนๆจะได้เตรียมแต่งตัวถูกไงไป
ขอแบบทุกคนทาหน้าสีดำมา
เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ อยากเจอทุกคนแบบในร่างที่สวยๆแล้วหล่อๆ
เออ
แบบมั่นใจยังไงก็เอามาอย่างนั้นดีกว่าเนาะ
เออ
ถ้าแบบเราจะเล่นเยอะเกินเดี๋ยวแบบเขาจะไม่มั่นใจมัน
ใช
ก็ดูไม่ดี่เนาะเอาแบบที่แบบตามความสมัครใจดีกว่า
ใช่
อะไรยังไงคะน้องอยากได้แบบไหนอยากเจอแฟนๆแบบไหน
อยากให้ เขาแต่งยังไงก็ได้แหละครับที่เขารู้สึกว่าออกบ้านมาเรารู้สึกว่าดูดีเรารู้สึกว่า
ใช่
เอออยากมาเจอคนที่รักอย่างนี้ ผมก็เห็นใครผมก็รู้สึกว่าเขาดูดีไปหมดเลยครับ
เออ ใครบ้างคะ
ดูดีทุกคนยกเว้นคนใส่เสื้อลิเวอร์พูลมางานครับ
อย่างนั้นเลยเหรอห้ามเลยเหรอ
<laughs> ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น
อ๋ออ่ะแล้วเราเตรียมรับมือยังว่าแบบเดี๋ยวแฟนๆก็ต้องมามีแบบได้มาคุยกับเราต้องมีการมาเล่นจีบเราแน่นอนเลยเตรียมตั้งรับไปหรือยัง
มุกจีบด้วย
อ้าวก็เราจะโตโต้ขอไว้แฟนๆน่าจะแบบคิดว่าเออ
คิดมุกมาแล้ว
อ๋อเออโตโต้มาขอแบบให้มีเล่นมุกบ้าง่
ใช
ไม่มีเล่นมุกเลยอะผมนึกมุกไม่ออกเลยอะ
ไม่แต่พี่ว่าเดี๋ยวแฟนๆน่าจะต้องมาแบบเล่นกับเราเราเตรียมตั้งรับยังไงบ้างไหม
เตรียมตั้งรับยังไงบ้างไหมผมว่าผมก็เต็มตัวเต็มใจนอนให้เต็มมาก็พอแล้วครับ
อ่า
<laughs>
อ่าเอาว่าล่ะ
ก็ ผมก็มีมุกเตรียมไว้เหมือนกัน
ทุกคนเตรียมจะสู้แฟนคลับเลยเหรอ
อยู่แล้ว
เราจะสู้เราจะไม่เขินใช่ไหม
ไม่เขิน
ไม่ใช่ไปขยับเก้าอี้โชว์เขาแบบคราวที่แล้วไม่เอานะ
อ้าว
<laughs>
อย่าเดี๋ยวงอนนะเดี๋ยวงอนนะ
ขยับเก้าอี้แบบคราวที่แล้วนี่แล้วก็แบบปัดผมอย่างนี้ด้วยพี่
อ๋อ
<laughs>
อ่ะแล้วรอบนี้เราโปรเกรสวันนี้รอบนี้เราผมยาวแล้วเราจะโชว์บัตรเป๋ตามสไตล์เราหรือเปล่า
ผมว่าผมอยู่เฉยๆก็หล่ออยู่แล้วอะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นก็อาจจะแบบมียึบจึ๊บอย่างนี้บ้างนิดหน่อย
เออ อ๋อ
เริ่มมีผมให้ปัดแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
เริ่มมีผมให้ปัดแล้วไม่เป็นลูกชิ้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้เราทำยังไงล่ะเขาไม่เป็นลูกชิ้นเราอะ
หาไม่เจอครับบางที
ใช่คราวที่แล้วงานที่แล้วอะไรนะไอ้ thank you
อ่า
Thanksgiving
เออนั่นแหละนั่นแหละ
Thanksgiving
Thanksgiving
เห็นอยู่เห็นแล้วว่าเดินหาหาคนอื่น
งานนั้นมอสถามผมไม่เจอเพราะผมมีผม
หาไม่เจอฮะผมแบบเอ๊ะหายไปไหนอ่ะ
มันเหมือนกับคนอื่นไปหมดเลย มันบอกอย่างนี้
ใช่
หรอแล้วทำไงอ่ะเราเหมือนคนอื่นหรอถามเขาดิ
ใช่ เหมือนไหม
ไม่เหมือนครับโปรเกรสมีคนเดียวในโลกครับ
เออ
เขาต้องเป็นคนเดียวดิ <laughs> จะมีสองคนได้ไง
ชิ้นเป็นเม่นแล้วไม่ใช่เหรอ
เป็นเม่นด้วย
เออ
เป็นเม่นนี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับอันนี้เป็นบูลลี่นะครับเป็นเม่นเนี่ย <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเม่นไม่เอา
อะไรอยากเป็นอะไรอยากเป็นม่อนซีซีเหรอ
เป็น มอนซิชิแล้วกันเอาซิชิก็ได้
เอาเป็นซีซีที่อยู่ติดกับม่อน
<laughs> โอ้ อันนี้แค่แบร์ ไม่ได้เราคนละพวกกันได้
ไม่อยู่ค่ายเดียวกันได้อยู่
เอาแค่เดียวกันได้อยู่ใช่ไหมได้ได้ได้แบบมอนซิชิขี่คอแคแบร์
ก็ได้นะ
<laughs>
ก็ลองดูก็ได้เออ อ่ะแล้วเป็นไงแฟนมีตเตรียมพร้อมไหมอ่ะ
อ่า ก็
แฟนมิตน่าจะอยู่แบบยังไงอ่ะอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ก็ต้องมีโชว์ให้แฟนคลับดูอยู่แล้ว
ใช่มีอยู่แล้วแน่
มีแบบพี่ๆเขาว่าแบบถามไหมแบบเออชอบแบบไหนเราอยากอะไรยังไงบ้างเรามีเสนอความคิดบ้างไหมคะ
ๆอืม
รู้สึกว่ามันเป็นธีมสวนสนุกนะครับคราวนี้
ใช
เออ
ใช่ก็อาจจะแบบอยากให้ทุกคนแบบแต่งตัวสนุกสนุกมา
่
อ่า
แบบไม่ต้องเป็นตัวเองก็ได้บางคนแบบเรียบร้อยแต่แบบแต่งตัวมาแบบไม่เรียบร้อยก็ได้วันนั้น
อ่า
ใช่เพราะว่าเราแบบฟรี
อ่า
อ่ะถ้ามันเป็นธีมสวนสนุกเงี้ยมันเหมือนแฟนๆเอามาเข้าสวนสนุกใช่ไหมคุณเปรียบตัวเองในเป็นเครื่องเล่นอะไรในสวนสนุก
ๆเปรียบตัวเองเป็นเครื่องเล่นอะไรในสวนสนุก เป็น
ม้าหมูไม่ใช่
ไม่เป็นทอร์นาโด
หรอ
เพราะว่า
มันจะแบบเสียวขนาด
อยู่ด้วยแล้วเวียนหัวผมอะ
เวียนหัวไหมคะว่า เออมันจะเวียนหัวแค่ไหน
ก็อาจจะประมาณแบบ
หันไปดูหน้าเอาก่อน
อาจจะอ้วกเลยก็ได้ครับวันนั้น
อ๋อหรอไม่เป็นไรต้องเตรียมถุง
ใช่อาจจะมีอาการอาเจียนออกมา
ไม่เป็นต้องเตรียมถุง
<laughs>
อะไรกรีดจนแบบกรีดจนพุ่งเลยเหรอ
ใช่
เออ ขอว่าล่ะคะ
เป็นแก้วแก้วชาครับหมุนหมุน
หมุนหมุนแต่มันก็เวียนหัวอยู่เหมือนกันนะ
อืม แต่มันก็ชิลนะฮะ
อ๋อ
เป็นคนง่ายๆสบายๆชิล
เป็นแบบ ลงมาแล้วไม่รู้เรื่องก็เหมือนชีวิตจริงที่พูดไม่รู้เรื่อง
ๆอันนี้หมายถึงพี่
นี่
เออ
อ๋อแสดงว่า ทดลองนั่งเราอะชาหมุนอะเลยรู้ว่าเวียนหัว
ไม่เคยนั่ง <laughs> ไม่เคยนั่ง
เอาอะไรอย่างงี้ถ้านี่เป็นทอร์นาโดนี่เป็นแก้วชาหมุนแล้วถ้า โชว์คู่คุณจะเป็นอะไร
โชว์คู่
แฟนคลับจะต้องเวียนหัวยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นสิเราต้องแบบเราต้องให้คนอื่นเขาไม่เวียนหัวด้วยเราก็แบบอาจจะมีชีทรงชีเสิร์ฟ อ่ะเหยินกันหมดเลยเหยินกันหมดเลยเหยินไหม
เราจะเป็นแบบไหนเราจะแบบชิงช้าสวรรค์แบบค่อยๆไต่ระดับความพีคอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นม้าหมุนวนไปเรื่อย
โอ้โห ไม่ผมไม่แน่ใจเลยผมไม่รู้เลยอ่ะ
ๆอ่ะถ้าเป็นเราเราอยากให้มันเป็น
อยากให้เป็นแบบรถไฟเหาะ
โอ
ถ้าผมเป็น้ชาหมุนผมก็จะหมุนแบบมีระบบครับ
ระบบไหนคะ
ระบบอะไรวะ
ไม่รู้ ก็
แบบนี้เรา
หมุนแบบว่า
หมุนข้างๆเธออย่างเดียวหรือเปล่า
เฮ้ย
เออ
อ่า อะไรเนี่ย <laughs> อ๋อเสิร์ฟอ่ยู่เสิร์ฟอยู่เสิร์ฟชา
เขาเสิร์ฟอยู เสิร์ฟชาใช่เราจะเป็นกาน้ำชาไหมล่ะเออ
ชาเลย <laughs>
อ่ะสุดท้ายเราพูดฝากแฟนๆหน่อยเดี๋ยวเตรียมตัวมาเจอกัน
ใช่ครับอ้าว เต็มตัวมาเจอกันวันที่เท่าไหร่วะ
แฟนมีตเหรอ
ไม่ใช่ วันไอเนี่ย มันจะมีงานที่ใกล้กว่านั้นก็คืองานวันที่8นี้
แฟนไซน์
ไอ้ที่แต่นี้แล้วก็มี
แฟนนี้
fansign fan meet ก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันเยอะๆนะครับ หวังว่าจะได้เจอทุกคนแบบคนเก่าๆก็เจออย่างนี้
ใช่อยากเจอทุกคนจริง
ใช่ ใช่ทุกคนจริงๆนะครับก็ อยากจะบอกทุกคนว่า ถือว่าเป็นรางวัลให้ผมหน่อยแล้วกันที่แบบมาเจอในวันนั้นก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มา ขอบคุณครับ
อ่ะพอดีมีพี่เขาอยากถามเรื่องกีฬาสีหน่อย
ถามจากทางบ้านว่ากีฬาสีเซนต์คาเบีย
เฮ้ย กีฬาสีสิงห์เบียน
มันแค่ปากซอยเหรอคะทางบ้านเนี่ยทางบ้านตอนนี้ไลฟ์สด
ไม่น่าปักซอยนะจากโยธินมาเซนต์คาเบียนแต่มันไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นเพราะว่าแบบโยธินอยู่บางซื่อแต่เซนต์คาเบียนอยู่สามเสน
ได้ข่าวว่าเขาไปตั้งแต่เที่ยงเลย
นั่นคือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันนั้นอะโรงเรียนผมอะเขา
ไม่ใช่
เป็นเหมือนแบบเป็นวันตรุษจีนแต่ว่าโรงเรียนไม่มีทำอะไรใช่ไหมฮะแต่ว่า คือแบบ เพื่อนผมบางคนเขาก็อยู่กับที่บ้านอยู่กับครอบครัวครูก็ เข้าบ้างไม่เข้า เอาเป็นว่าผมก็เบื่อฮะผมเลยไปขอครูลา ออกจากโรงเรียนก่อน
ลาด้วย
ใช่ลาคาบบ่ายไป
อ่า
แล้วเหตุผลเราเขียนว่าอะไรคะ ขออนุญาตไป
พบแพทย์
ค่ะเอ้ย
พบแพทย์
เราไม่ขออนุญาตไปพบแฟนได้ไหม
พบแพทย์ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ให้ออก
แล้วเอาอย่างนี้แต่ตอนนี้คุณครูรู้แล้วนะ แพทย์รักษาอะไรเขาหัวใจเหรอ อ๋อ
ฮะ ก็วันไหนเดียวคือวันนั้นนะคือวันนั้นนะผมจะบอกว่าวันนั้นผมตื่นตั้งแต่ตีอะไรอะตีสองตีสองครึ่งครับแล้วผมก็ออกจากบ้านประมาณตี 3เพราะว่าผมแบบนัดกับเพื่อนไว้ตี 3ที่โรงเรียน ไม่รู้คือแบบไม่รู้ว่าทุกคนแบบเคยตื่นเช้าขนาดนั้นไหมเวลาแบบกีฬาสีแต่แบบพี่เคยไหม เอาเหรอเราเลยผมอาจจะเคร่งเรื่องกีฬาสีเกินไป
พี่ไม่เน้นเขาร่วมเพราะพี่นะ
ใช่เพราะว่าแบบ College Day ของเซนต์คาเบรียลมันจะเป็นแบบวันชาติของเซนไง ใช่แล้วก็ทุกคนก็จะแบบมาจดจ่อแล้วก็โฟกัสอยู่แค่วันนี้วันเดียวเรื่องเรียนก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เฮ้ยสนใจสนใจ
ผมสังเกต
มันส่วนหนึ่งในการเรียน
สนใจ ผมมาสนใจแต่เนี่ย
เอาสนใจ
ก็สนใจ
พบแพทย์
ก็พบแพทย์หัวใจไง
ไม่พบเพื่อนเพื่อนหัวใจเพื่อนรักเออ
สนใจไงจะไปเชียร์ไง
ก็ไปเชียร์แต่ปกติงานอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเป็นคนพิเศษมาเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบว่า
อ่า
ผมสังเกตว่าส่วนใหญ่อะเซนคาเบียนเขาจะมีแบบ loyalty ในโรงเรียนอะแบบรักสถาบันมากผมก็เลยคิดว่าเอองานกีฬาสีอะผมเห็นปีที่แล้วแหละว่าเขาอะให้ความสำคัญกับวันกีฬาสีมาก ผมก็เลยโอเคไปดูหน่อยละกัน
ปกติเขาให้แต่คนในครอบครัวไป
ผมก็คนใน
ผมก็เป็นเพื่อนใน
เป็นเพื่อนในครอบครัว
เป็นเพื่อนกันในครอบครัว
ใช่
เพื่อนในครอบครัวโอเค
ในครอบครัว
ใช่
คือไม่คือวันนั้นอะวันนั้นผมรู้สึกว่าวันนั้นผมไม่ได้สนใจม่อนเลยแทบไม่สนใจเลยสนใจแค่แบบเฮ้ยมาทำไมเนี่ยโดนเรียกมาเหรอวะ <laughs> คือวันนั้นผมแบบมันเป็นวันที่แบบ
พูดว่าไม่สนใจหรือยังนี่เริ่มงอนแล้วนะ
เอาก็จริงนะมันน่าจะรู้สึกเพราะวันนั้นผมแบบอยากอยู่กับเพื่อนมาก
นี่แล้วนะ
วันนั้นผมอยากอยู่กับเพื่อนมากคือแบบเป็นวันคือวันเซงเบียวันชาติเซงเบียจะเป็นแบบวันที่ทุกคนจะแบบยังไงอ่ะจะรักกันมากคือแบบไม่รู้ดีแบบถึงคนที่เกลียดกันก็จะแบบมานั่งคุยกันมาเคลียร์กัน ใช่
ไม่เป็นไรม่อนเพราะว่าเขาบอกเขาอยากจะเป็นเพื่อนเราไม่ได้เป็นเพื่อนไม่เป็นไร
เราเป็นมากกว่าเพื่อนเลย
ไว้เราแบบอยากอยู่กับเพื่อนในโรงเรียนแบบมันจะได้แบบ
อันนี้เพื่อนในครอบครัว
อันนี้เพื่อนในครอบครัวอันนั้นเพื่อนในเซงเบียน
อ๋อเพื่อนในครอบครัวตำแหน่งใหม่โอเคเดี๋ยวพี่จะบัญญัติให้
เฮ้ยผมพูดโปรโมทโรงเรียนขนาดนี้นี่คุณครูทุกคนนี่ต้องให้คะแนนผมนะครับ งานไหนไม่ทำนี่ทุกคนต้องยังไงอ่ะต้องทำให้ผมนะครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปช่วยได้คะแนนโรงเรียนเราช่วยหรือยังว่าพบแพทย์อ่ะ
เออพบแพทย์สรุปพบแพทย์หรือพบเพื่อน
ตอนนี้ก็ต้องไปพบแพทย์แล้วเนี่ยคลินิกจัดฟัน
เหยินเหยินกันหมดเลยใช่ไหม
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ